ผมเข้าใจนะฮะเพราะขนาดนายทักษิณอายุมากกว่าผมเป็นสิบสิบปีเลยเขายังถูกเอาไปด่าเลยผมเนี่ยก็ต้องขอชื่นชมน้องเขาด้วยที่เขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเขาเองค้าขายจนร่ํารวยด้วยฝีมือของตัวเองดีกว่าคนบางคนครับร่ํารวยจากสมนภูมขาดทุจริตคอร์รัปชัน หมอจริงหรือเปล่าคะหรือท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นคะท่านเรียนท่านเรียนดิฉันเก่งมากถ้าดิฉันกล้าหารอย่างที่ปากท่านพูดจริงทำไมตอนที่ดิฉันทำโซล่าเซลล์ดิฉันขุดบ่อบดานดิฉันติดไฟคลองเตยดิฉันทำเตียงสนามทำไมท่านไม่ชมว่าดิฉันกล้าหารบ้างล่ะคะท่านอุตส่าห์แบกสังขารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะว่าท่านแบกสังขารวัยชาราของท่านเนี่ย ขึ้นจากตัวเมืองเชียงใหม่300กิโลเมตรด้วยความบุกบัน่นขึ้นไปบนดอยอมก๋อยเจตนาเพื่อจะจับผิดการทำบุญของดิฉันท่านจำได้ไหมคะเมื่อท่านจับผิดแล้วท่านปุกปัน่นยุยงพูดจามไม่หยุดเน็บแนมแดกดันดิฉันและพูดให้ตนและพวกของตนเข้าใจดิฉันผิดท่านจำได้ไหมคะวันนี้ท่านไม่เขินหรอคะที่ท่านมาชมดิฉัน ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะผมต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยต่อข่าวที่เกิดขึ้นที่คุณพิมพ์รีพายเอาผมไปด่าผมเลยตอบไปว่าใจเย็นๆผมเข้าใจนะฮะเพราะขนาดนายทักษิณอายุมากกว่าผมเป็นสิบๆปีเลย เขายังถูกเอาไปด่าเลยยิ่งผมเป็นหมอเรียนหมอมาเนี่ยเราเรียนจิตวิทยาเรียนจิตเวชศาสตร์ผ่านเจอคนมาเยอะฮะบางคนเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้ายบางคนเดี๋ยวรักเดี๋ยวเกลียดบางคนเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวร้องไห้แม้แต่บางคนหลอนนว่ามีคนจะมาจ้องจับผิดอะไรดังนั้นชีวิตความเป็นหมอที่เรียนรู้และผ่านคนมาเยอะเนี่ยเราเข้าใจฮะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าผมเข้าใจทุกอย่างและที่ทำงานคือผมเนี่ย ก็ต้องขอชื่นชมน้องเขาด้วยที่เขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเขาเองสามารถใช้จุดเด่นในตัวเองมาสร้างเลตติ้งทางการตลาดค้าขายจนร่ํารวยด้วยฝีมือของตัวเองดีกว่าคนบางคนครับร่ํารวยจากสมรทานผูกขาดทุจริตคอร์รัปชันโกงแล้วหนีที่สาคัญที่ผมชอบในคาพูดคือน้องเขาอยากอยู่ในประเทศไทยไม่อยากไปตายที่ต่างประเทศอย่างน้อย น้องเขาก็จะมีสํานึกในบุญคุณแผ่นดินสํานึกในพี่น้องประชาชนคนไทยที่อุ้มชูฮะที่ทําให้น้องเขามีวันนี้ฮะและผมแถมนิดหนึ่งฮะต้องพูดถึงเรื่องแม่เกิดอ,อเาเภออมก่อยที่ผมต้องไปแม่เกิดอ,อเาเภออมก่อยเนะี่ยเพราะผมเป็นคนรักความถูกต้องรักความชอบธรรมรักความจริงเท่านั้นฮะอย่างอื่นไม่มีอะไรแอบแฝงครับและท้ายนี้ก็ต้องขอให้กําลังใจน้องนะฮะให้ทำมาค้าขายออนไลน์จนร่ํารวยนะฮะ สามารถเรียกเลดติ้งทางการตลาดโดยไม่สะดุดนะและอย่าลืมนะครับไปฉีดวัคซีนนะเป็นห่วงนะครับ